Morning เช้าวันเสาร์ครับเพื่อนๆ เช้านี้รีบเอาสะตอออกไปให้คุณอาที่ปากซอยนะครับ ขายตรงปากซอยเลยนะ เป็นแบบแผงให้ชุมชนเล็กๆแถวนี้มาซื้อนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็เลยซื้อข้าวต้มมัดของคุณอาเข้ามาด้วยนะ ก็จะเป็นแบบโบราณแบบนี้เลยนะครับ ได้กล้วยมาด้วยเมื่อวานนะ วันนี้ของกินเยอะหน่อยเช้านี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ กาแฟดำกับอะไรง่ายๆนะ เช้าๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นอเมริกาโน่นะ สะตอก็ได้มาสองต้นเมื่อวานตอนเย็นเกือบจะมืดแล้วนะครับ วันนี้ก็ส่งเดี๋ยวออกไปไปรษณีย์ แล้วก็บางส่วนก็แบ่งไปตรงนี้บ้างนะครับ ให้คนใกล้ๆได้ทานบ้างด้วยนะ กล้วยก็เมื่อวานซื้อมาหวีละ 10 บาท ก็ประมาณ 10 ลูกพอดี ตกลูกละบาทเองนะ ข้าวต้มมัดก็เนี่ยคุณอาทำดีตลอดนะ เป็นแบบโบราณไม่มีพลาสติกเลยเห็นไหมครับ โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงครับ กับกาแฟทิปปิก้าหอมๆจากบริเวณ แล้วก็ข้าวต้มมัดกล้วยน้ำว้านะครับ อย่าลืมเอาเปลือกไปทาหน้านะ กำลังฮิตเลยนะเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ สะตอก็อินทรีย์นะครับ